นับเนื่องกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว ที่แขนงวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้ยืนหยัดอย่างมั่นคง และก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง วันนี้แขนงวิชาภาษาไทยยังคงมุ่งมั่นผลิตครูที่มีใจใฝ่รู้ รู้จักแสวงหาโอกาส พัฒนาตนและสังคม มีคุณธรรมและความเข้มแข็ง เป็นเลิศด้านวิชาการ ภายใต้หลักสูตรอันเป็นเอกลักษณ์ของเรา ศิลปศาสตรบัณฑิต ศึกษาศาสตร์
ที่ผ่านมา แขนงวิชาภาษาไทยได้ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ในศาสตร์สาขาเฉพาะที่เข้มข้น ฝึกฝนให้นักศึกษาครูของเราสามารถสังเคราะห์ทฤษฎี และพลิกแพลงใช้ได้อย่างชาญฉลาด วิจัยเป็น ทันสมัย และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างครบถ้วน ถูกต้อง แม่นยำ และเหมาะสม สังคมมีการพลวัต หลักสูตรของเราก็เร่งพัฒนาและขับเคลื่อนตาม แขนงวิชาภาษาไทยได้นำผลสะท้อนจากผู้ใช้บัณฑิตมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย สอดรับกับแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ เพื่อหล่อหลอมคุณครูภาษาไทยที่มีศักยภาพ ออกไปรับใช้ประเทศชาติ
ดิฉันคือผลผลิตหนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์ว่าที่คุณครูในอนาคต ดิฉันภาคภูมิใจที่ได้เข้ารับการศึกษาในแขนงวิชาภาษาไทยในพื้นที่บ้านเกิดของตนเอง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากหลักสูตรที่เทียบชั้นได้กับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศ Saya boleh ambil ilmu bahasa Melayu yang tiada, memasukkan dengan bahasa Thai untuk mengubahkan masalah di segi pengajian bahasa Thai kanak-kanak dalam tempatan untuk dibetulkannya, dan lagi boleh dihubungkan untuk menjadi pensyarah bahasa Thai bahasa kedua untuk pelajar dalam negeri yang diguna bahasa Melayu.
นอกจากรายวิชาทางด้านภาษา วรรณคดี คติชนที่สดใหม่และลุ่มลึกแล้ว ในหลักสูตรของเรายังได้วางรากฐานที่จำเป็นให้แก่นักศึกษา เพื่อก้าวไปเป็นครูมืออาชีพในศตวรรษที่ 21 อาทิ การเรียนวิชาการประยุกต์หลักการฟังและการพูดภาษาไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติ ประการหนึ่งก็เพื่อขยายแนวทางในการประกอบสัมมาอาชีวะ อีกประการก็เพื่อเผยแพร่ภาษาไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติอีกด้วย We can see that Thai language teachers from Prince of Songkla University have unique characteristics that are also consistent with Thai, ASEAN, and global context.
กว่าจะมาเป็นหลักสูตรที่ทันสมัย และตอบสนองความต้องการของตลาด
เราต้องคิดค้นวางแผนจากประสบการณ์กว่าครึ่งศตวรรษ
และด้วยปูชนียาจารย์ที่มากความสามารถของเรา นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน แขนงวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้ก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงไปตามหลักคิดแห่งยุคสมัย พุทธศักราช 2511 คือช่วงเวลาแห่งการก่อกำเนิดสาขาวิชาภาษาไทย กระทั่งในปีพุทธศักราช 2518 ภาควิชาภาษาไทย ได้แยกออกไปจัดตั้งเป็นภาควิชาภาษาและวรรณคดีไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจกล่าวได้ว่า นับแต่นั้นมา ภาษาไทยศึกษาศาสตร์ คือสาขาวิชาหนึ่งที่สังกัดภาควิชาการศึกษา โดยร่วมมือกับคณาจารย์ผู้มีปรีชาญาณด้านอักษรศาสตร์ ภาควิชาภาษาและวรรณคดีไทยอย่างแน่นแฟ้น เพื่อหล่อหลอมให้บัณฑิตเอกไทยเป็นคุณครูภาษาไทยที่โดดเด่นทางด้านวิชาการ และสง่างามสมเกียรติภูมิลูกพระราชบิดา อย่างไรก็ดี ในปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา ภาษาไทยศึกษาศาสตร์ มีสถานะเป็นแขนงวิชาหนึ่ง สังกัดหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ศึกษาศาสตร์
ใช่แล้วค่ะพี่วุฒิพัฒน์ ปูชนียาจารย์ภาษาไทยหลายท่านยังคงเป็นที่จดจำของศิษย์ตราบปัจจุบัน เป็นที่กล่าวขานกันว่ามอ.ปัตตานีของเรามีครูสอนภาษาไทยที่เก่ง เมื่อสืบสาวเท้าความแล้วก็เห็นจริงเป็นต้นว่า ศิลปินแห่งชาติอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ รองศาสตราจารย์ประพลเรืองณรงค์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มโนยูเด่น รองศาสตราจารย์วันเนายูเด่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์หม่อมหลวงปานดิษฐ์ภานุมาศผู้เป็นปราชญ์ด้านร้อยแก้วและร้อยกรอง อีกทั้งยังมีศาสตราจารย์ดร.ดวงมนจิตจำนง ผู้เป็นปราชญ์ด้านวรรณคดีไทย นอกจากนี้แล้วรุ่นพี่ยังคงเล่าให้ดิฉันฟังถึงปูชนียาจารย์ท่านอื่นๆอีกมาก เมื่อครูของบัณฑิตครูเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นๆแล้ว บัณฑิตครูที่ผลิตออกมาก็ย่อมเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ปัจจุบันคณาจารย์ภาษาไทยรุ่นใหม่ของคณะศึกษาศาสตร์ ยังคงยึดถือแนวปฏิบัติที่ดีงามของคณาจารย์รุ่นก่อนไว้มั่น
จากวันนั้นจนวันนี้ แขนงวิชาภาษาไทยของเราได้ผลิตบุคลากรครูคุณภาพออกไปรับใช้สังคมหลายพันคน กระจายทั่วทุกภูมิภาค ในประเทศและต่างประเทศ ครูสงขลานครินทร์ล้วนมีหัวใจที่ยึดมั่นในพระราชปณิธานของพระราชบิดาที่ว่า ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง นั่นทำให้ครูสงขลานครินทร์เป็นผู้มีหัวใจที่อารี อ่อนน้อม ทำงานได้ทุกที่ และรู้จักติดดิน บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยของเราอีกมาก ยังประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพอื่นๆอีกด้วย เช่น นักเขียน ผู้ประกาศข่าว ผู้จัดรายการวิทยุค่ะ
ปัจจุบันครอบครัวภาษาไทยของเรามีนักศึกษา 5 ชั้นปีรวมกันทั้งหมด 150 คนครับ รุ่นพี่รหัส 60 และรหัส 61 ยังคงใช้หลักสูตรเดิมอยู่ก็คือหลักสูตร 5 ปีครับ ส่วนพวกเรารหัส 62 และรหัส 63 ใช้หลักสูตรใหม่ ก็คือหลักสูตร 4 ปีครับ แม้จำนวนปีที่เรียนจะลดลงแต่คุณภาพยังคงคับแก้วครับ
ใช่แล้วค่ะกอด ในปีที่ผ่านมาเพื่อนๆและพี่ๆของเราต่างก็พาเหรดกันทำผลงานในด้านต่างๆ ทั้งระดับมหาวิทยาลัย ระดับภูมิภาค และระดับประเทศค่ะ เช่น พี่มารอวี ผู้ช่ำชองงานเขียน ตำนานนางรอง ล่าสุดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เพิ่งได้รับรางวัลจากการประกวดงานเขียนเรื่องเล่าจากบ้านเรา ใช้ชื่อผลงานว่า ของขวัญชิ้นพิเศษ ต่อมาในต้นปี 64 ก็คว้ารางวัลรองชนะเลิศประกวดเรียงความ จากสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติอีก ในส่วนของพี่นัสมา ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดประเภทกลอน เนื่องในวันครูที่มหาวิทยาลัยของเราจัดขึ้น นอกจากนี้ยังมีพี่วุฒิพัฒน์ พี่กฤติมา พี่ซันสบีน และพี่ฮัมดัน ที่ได้รับรางวัลนักศึกษาตัวอย่างอีกด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็คนข้างๆของเรานะครับคือพี่อัตกรครับ พี่อัตกรในวันครูนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดประเภทสุนทรพจน์ครับและสดๆร้อนๆพี่อัตกรยังได้รับรางวัลการประกวดการเขียนเรียงความในชื่อเรื่องปัตตานีและภาพความทรงจำจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีอีกด้วยครับ
ครับ รางวัลที่ได้นอกจากจะนำความสุขมาให้แล้ว ยังเป็นเครื่องการันตีถึงความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่จะคอยงอกเงยอยู่ตลอดเวลา เพราะเชื่อเสมอครับว่า ครูที่ดีนั้นจะต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา น้องๆทราบหรือไม่ว่านักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยของเรา มีอัตราการสอบบรรจุที่สูงมาก ในแต่ละปีสามารถสอบบรรจุได้เกือบทุกคนเลย จึงอยากจะชวนน้องๆนักเรียนที่รับชมอยู่ ให้เข้ามาเป็นครอบครัวของสาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ครับ
ไทยศึกษาสงขลานครินทร์ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ เฮ้